ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ละเมิงต้นสะท้อนป้าตุ้ยกระปี๋ โอ้ย ใบแดงหมดทั้งต้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ใบแดงนี่ก็คือใบมันจะร่วงจะโรยเด้ พ่อแม่พี่น้อง ตื่นมามื้อเช้าป้าตุ้ยมาเบิ่ง อ้าว ตายแล้ว ต้นอันสะท้อนผู้ข้าเป็นหยังคือมาใบแดงใบนั่นจังซี่ค่ะ สิร่วงสิโลนสิโรยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ คือมันร่วงมันโลนมันโรยหมดต้นจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง คือบ่ร่วงโรยแค่เทื่อละใบสองใบ อันนี้ฟาดซะหมดต้นเลยพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย สิยังบ่ สิยังบ่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ต้นอันนี้ของป้าตุ้ย ต้นสะท้อนป้าตุ้ย คือมาใบแดงร่วงโรยจังซี่ พ่อแม่พี่น้องขา คือมาเป็นจังซี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตาย นี่ สะท้อน สะท้อน พ่อแม่พี่น้อง คือมาเป็นจังซี่ค่ะ ใบเหี่ยว ใบแดง บ่แม่นใบเหี่ยว ใบบ่เหี่ยว ใบแดง พ่อแม่พี่น้อง ใบแดงใบส้มหมด พ่อแม่พี่น้อง จังซี่นี่ คือเพิ่นสิร่วง เพิ่นสิโรยเด้ พ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นก็เคย ป้าตุ้ยก็เคยเห็นเพิ่นร่วงเพิ่นโรย แล้วเพิ่นก็สิเกิดใหม่อีกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิเกิดอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ถ้าเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด แนวป้าตุ้ยก็บ่เคยได้เลี้ยงต้นสะท้อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ครั้งแรกที่เลี้ยงต้นสะท้อน พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ อันผลหมากผลไม้ที่ป้าตุ้ยดูแลเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ผลหมากผลไม้ดูแล เดี๋ยวสิอันเบิ่งยอดข้างเทิงเพิ่นอยู่ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มีแต่ว่าเดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวสิเบิ่ง หังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ก็แมงโก้ แมงโก้ของป้าตุ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สูงใหญ่เจิ้นเทินค่ะ เพิ่นก็แตกกิ่งแตกก้าน แตกสาขาขยายกิ่งขยายก้านไปค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แตกกิ่งแตกก้านออกมาหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ตะกี้บ่ได้เป็นจังซี่ค่ะ ที่นี่ก็แตกกิ่งแตกหยังออกมาค่ะ นี่คือต้นบักม่วงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หรือแมงโก้ <laughs> ผลไม้เกือบ 10 อย่าง ฮู้จักต้นเดียวคือแมงโก้พะนะ พ่อแม่พี่น้อง ต้นอื่นบ่ฮู้จักตั๊ว นี่ป้าตุ้ยกระปี๋ก็ได้ บ่ฮู้จักว่ามันคือต้นหยังค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือป้าตุ้ยเฮ็ดเป็นสวน สวนป่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สวนป่า พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ สวนป่าค่ะ จ้ะ นี่ สวนป่า พ่อแม่พี่น้อง จัดเป็นสวนป่า ป่าดงทึบเลยล่ะ พ่อแม่พี่น้อง มีต้นหมากต้นไม้ขึ้นเต็ม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ต้นหมากต้นไม้ขึ้นเต็ม ดอกไม้กล้วยไม้ค่ะ นี่เทิงบานแล้ว เทิงบานเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เทิงบาน เทิงกำลังสิบานค่ะ เทิงกำลังสิโรย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ นี่เนาะ สวนป่าของป้าตุ้ยกระปี๋ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ